อ่ะคลิปนี้ผมก็จะพาไปนั่งรถหล่อครับ แล้วถามเขาก่อนว่าไปได้ไหม ว่าจะเสียงโบจะโหดขนาดไหนครับ โอ้โหอยากนั่งรถหล่อเป็นบุญตูดสักครั้ง ไปด้วยได้ไหมโอเคครับขอบคุณครับไปแล้วก็ไปกับคุณครับ นี่อู้แอร์เย็นเชียบเลยไหม จัดหนักจัดเต็มครับเป็นบุญตูดครับได้นั่งรถหล่อ <laughs> ดูภายในครับ ถ้าใส่ไฟนี่สวยเลยนะ
อืมได้
ใส่ไฟแบบเครื่องเสียงอ่ะ
ตามมุมอ่ะ
แบบเจาะใส่ไฟเล็กๆเล็กๆสวยเลย นี่ครับ เหยียบมันไหมปื๊ดมาตามตีนเลยไหม โอ้ น่าจะแมปเรียบร้อย
เรียบร้อย
เบ็ดเสร็จครับเสียอันถ้าออกจากอู่นี่ทำให้ครบทุกอย่างครับไม่ต้องมาทำเพิ่มครับ ถ้าบอกกับคำว่าจัดหนัก ถ้า200อยู่ไม่ยากหรอกเสียศูนย์นะเนาะ ถ้า200ตักอยู่อะแป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มเนาะ
มันช้าเด็กขนาดนั้นอ่ะ
<laughs> เหรอ
เวลาเครื่องร้อนเพื่อมันช้าเลย
เหรอ เขาเอาไปเทิร์นแล้วเอา130มา
ใช่
ประมาณกี่โลเนี่ยไปกลับที่เท
ไปขับไปประมาณโลหนึ่งไปกลับ2 โล
โอ้เสียอันยึดให้อย่างดีเลยตัวนี้อย่างนี้ไม่มีคอนนะแต่ของพี่วุฒิมันไม่มีตัวนี้ไงมันมีแต่ข้างๆมันถึงหลุด
อันนี้มันยึดกลางแล้วยึดข้างด้วย
ใช่ ใช่ นี่ครับได้มันพา FC ทุกท่านครับนั่งรถหล่อ จัดหนักจัดเต็มพี่น้อง เต็มแล้วครับมาดูครับขึ้นบ่อสบายสบาย อ๋อของหมอตานี่สิ้นเดือนนี่ก็เสร็จละ
เห็นสีหัวเสร็จหมดแล้วนะน่าจะเหลือระบบไฟ
อ๋อเหลือแต่เดินไฟอย่างเดียว
ใช่
เดี๋ยวรอรุ่นรถหมอตานี่ครับผม น่าจะมาประมาณสิ้นเดือน ทางออกก็ต้องระวังครับกิ่งไม้ แต่ตุ๊กตาห่วงนอนเหมือนตัวนี้อีก <laughs> ตุ๊กตาตัวนี้ห่วงนอนครับ มาครับถึงถนนใหญ่แล้วตอนนี้ ฟังเสียงครับ อู้ เสียงหอนเสียงหอน จัดหนักจัดเต็มครับ โอ้
ถอนทุกเกียร์
ถอนทุกเกียร์
ดันโมเกียร์หกสบายสบายอ่ะ
<laughs> เหรอ ไม่ต้อง turn เลยใช่ไหม
ไม่ต้อง
นี่แหละครับเป็นเครื่อง 8E จัดหนักจัดเต็มครับเสีย มันหอนอยู่ประมาณรอบเท่าไหร่1,200
ไม่ถึงอ่ะถ้ารถหนักก็เปลี่ยนเกียร์หอนแล้ว
หอนเลย
ให้จะยกคันเร่งอ่ะ
เออ อืม หอนทุกเกียร์ครับ เกียร์หนึ่งยันเกียร์หกเลย <laughs> โอ้ลำบนตูดนู้นเสียงเป็นไง เสียงโหดครับ
ดีนะมันดันเนี่ยมันไม่ค่อยสูงถ้าดันจากนู่นมาน่ะ
ดีนะเออ ใช่ เรียบร้อยเลยอะ ดันยาวด้วยนะดูดิ
เออ
กลัวจะมาสุด ตรงนี้ก็สบายสบายครับ ใส่เกียร์ว่างลงไปเลย ตรงนี้มาเทกี่เที่ยวตรงนี้
วันนี้มันเมื่อวานได้คนละ10 กว่าเที่ยว
อืม
มาเป็นงานเหมา
อ๋องานเหมา คนขับก็ไม่เหงาครับ มีตุ๊กตานั่งเป็นเพื่อนสามลูกสามตัว <laughs> อยู่ไหนอีกหนึ่งตัวนี่ <laughs> ไม่เหงา
เดี๋ยวไปจัดเครื่องเสียงอยู่
เหรอโอ้จะจ่ายเครื่องเสียงอีกโอ้ถ้าจ่ายเครื่องเสียงมาใส่ตรงนี้ไฟตรงนี้เด หมุดเนี่ยแบบตรงเนี้ยสวย
มันต้องใส่ไฟบลูทูธ
ใช่ สวยเลยเหรอตอนเวลาวิ่งเปิดเครื่องเสียงเออ
แบบไม่ต้องเดินสายไฟอ่ะ จิ้มเอาเลยอ่ะ
จิ้มเอาอะ VIP ทั้งหัวอะ
อยากได้แบบโรบอคอปคันนั้นอ่ะ
นี่ครับที่เท คันไหน
คันที่เสียอันไปเอามาจากสุพรรณอ่ะ
อ๋อ คันที่เอาหัวคัสซีมานะ
อ่า
โอ้คันนั้นเด็ดเลย เขาบอกขาย1.2 ล้านไม่ใช่เหรอคันนั้นนะ
ว่าอยู่โคนชัยเนี่ยไม่รู้อยู่เขตโคนชัยโคนชัยบุรีรัมย์อ่ะไม่รู้อยู่บ้านไหน
เขาเห็นพี่วุฒิไปเคยไปถ่ายอยู่ หรือว่าคนละคันมันมีสองคันเนี่ยสีเหมือนกัน
ไอ้สีเหลือบอ่ะ
ใช่ อู้แต่คันนั้นเด็ดจริงนะที่เสียนไปเอามาจากอู่ช่างปุ๊กหรือว่าอะไรเนี่ย มาหัวคัสซีมาก็ไปทำงานไปทำบุญบ้านยายแอดนั่น
อ่า
<laughs> เอาไปอย่างนั้นเลย <laughs> ที่เด็ดเนาะมีคันเดียวเนาะ เด่นในงานเลยอะ นี่ ที่เทก็ง่ายๆ
ตีฝาท้ายมันดังเดี๋ยวหน่อย
เหรอ
มันมองฝาท้ายไม่เห็นไง
โอ้บังฝุ่นมันบัง <laughs> บังฝุ่นยื่นออกมาเยอะแล้วมันมองไม่เห็นฝาท้าย
อันนี้เปลี่ยนดิ
เหรอ แล้วมันยื่นเยอะกว่านี้เหรอ
โอ้เมื่อก่อนนี่ถึงกระจกเลยอะ
ป๊าด
ใหญ่กว่านี้ด้วย เกือบ80อะโอกอะประมาณเนี้ย
ศอกหนึ่งพอดี
เลยซอกอีกไอ้ที่เปลี่ยนออกอะ
อู้ แล้วถ้างั้นมันเข้าหมู่บ้านยากดิ
นะ
ถ้ามันยื่นออกเยอะ
นั่นเลยดีว่าอยู่เนี่ยวิ่งเจอแต่ทางแคบๆไง
นี่ก็ที่เทก็ติดถนนครับ รถสัญจรตลอดต้องระวัง
โค้งมรณะ
โค้งมรณะ อุบัติเหตุเกิดบ่อยได้ตรงนี้นะ
เนี่ยตั้งแต่สะพานมาเลยอะ
ใช่
สะพานยัน เนี่ย
ยิ่งเทศกาลนะโอ้โห
ทำดูบ่อใหญ่
ไปดูบ่อใหญ่
นี่เพิ่งทำเสร็จอะก่อนช่วงโควิดใหม่ๆ
ครับนี่ก็ หอนทุกเกียร์ คันเร่งนี่ไม่ต้องพูดถึงครับโอ้นี่บ่อใหม่
บ่อที่เพิ่งทำเสร็จ ลูกละไรอ่ะ
ลูกละไร่
แต่ลูกนี้ไม่ถึงไม่รังเยอะ
นี่บ่อใหม่ครับ โอ้ผมเคยผ่านมาแล้วเห็นขุดอยู่ บ่อลูกอ๋อลูกนี่เหรอไม่ถึงไร่ แต่ลูกนู้นถึง
ถึง
ลึกไหม
6 เมตรอ่ะ
ป๊าด
เข้าไปเอาไม้ได้ไหมให้มันจะลื่น
เอาไม้อะไร
ไม้เขี่ยฟัน
นี่ครับบ่อลูกใหม่ มาเอาไม้ครับ เอาไม้เขี่ยฟันให้เสียสุน จัดว่าเด็ดนะทุกคน โอ้โห รถพ่วง เป็นบุญตูดครับ ได้นั่งรถหล่อของทีมงานเสี่ยสุนครับ หรือว่า เสี่ยคริส <coughs> โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ <coughs> มีบุญวาสนาสักทีไหมที่เราได้รถแบบนี้น่ะ ต้องมีสิเนาะ โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ